โอเคผมสวัสดีทุกคนนะผม Ant OTH Video Record วันนี้ผมลองมาลอง challenge เล็กๆน้อยๆกับตัวเองหน่อย กับการที่ผมจะลองกระบอง <laughs> กระบอง only จะไหวไหมรอบนี้คือผมเอา shock grenade มาเฉยเน้นเอาไว้ stun ฮะ ใช้งานเหมือน stun grenade มัน stun ได้อย่างเดียว แต่เดี๋ยวผมเล่นกระบองอย่างเดียวดูฮะดูซิจะไหวไหม <laughs> Bastion กระบองครับผมวิ่งตีอย่างเดียว ประเด็นมันคือว่าถ้าผมเล่น hard อ่ะมันจะยากตรงที่ว่าผมมีโอกาสแบบจะโดนลุมแล้วผมตายรวดเร็วมากไงเพราะฉะนั้น ผมเองต้องระวังนิดนึง แต่ผมจะใช้ shock grenade เป็นตัวช่วยแล้วกันเนาะ ตัวช่วยผมนิดนึงในการที่จะให้มันแบบนี่ได้บ้าง
Live from planet Valaka, the Deep Space Vanguard have been deployed to reclaim the Thara system for the Federation.
โอเค
We expect the best.
ดูสิ
Now show us the best, troopers!
ว่าผมจะ เล่นสายอะไรได้ตอนนี้ โอเค ฮะ มา โอ้แกะมา
This is what we do, Brimstone.
กระบองมาแล้วเด้อ
Assault and secure.
ฟับ
Clean by the numbers. Brimstone team will deploy and secure objectives in the order administered.
เน้นวิ่งตีฮะไม่ยิง
Pyre out.
ตายก็โนพับเบมอะ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ มันนี่เลยอื้ออื้ออื้อ <laughs> ขอกลางนี้ช่วยหน่อยแล้วกันนะ มานี่เลยฮะผมจะตีตี ตีดิสมันนี่ผมมาเพื่อกระบองอย่างเดียวรอบนี้ เออเออโอ้ยจะตายอยู่แล้วเว้ยเลย มานี่ก่อนตีตีไปข้างก่อน ชิดช่วย ได้ไหม หวังว่าจะไม่โดนตีโอเค ลุก อือ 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 อือโอ้ยไม่ไหวแล้วขออนุญาต เอานี่มาด้วย วิ่งไปวงกลมฮะ ดิ ฮิวตัวเองแป๊บ จะเล่นกระบองไม่เล่นอาวุธปืนฮะ
Capture, Brimstone 1. Next objective is now available.
อือ อือ อือ
Rearm and move to the next objective location.
อือ อ่ะ สตัน
Fire out.
โอเค my god เล่นกระบองฮะไม่ต้องอะไรไม่ต้องเอาปืนปองปืนนะมาทำไม โอ้โอ้โอ้ชิบเป่ง เพื่อน โอเคลุก ลุกเพื่อนลุกลุกลุก อ๋อเหนื่อย โอ้มีอีก โอเค โอเค ปักนี่ก่อนเลย เอากดผิด โอเคไป มาฮะกระบอง <laughs> กระบองระเบิดแล้วก็นี่พอฮะกระบองระเบิดแล้วก็ equipment อันหนึ่ง
Arachnid threat levels are on the rise. Stay frosty, troopers.
จริงๆแล้วจะไม่ให้ผมใช้อุปกรณ์เลยก็ได้นะแต่มันจะเหนื่อยผมหน่อยดิ OSB เนาะ
Orbital signal booster location has been designated.
OSB ไม่ยากเท่าไหร่
Secure the signal booster.
มันนี่เลยครับท่าน <laughs> มันนี่เลยมันนี่ตบตบตบ <laughs> มาสิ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  มาสิวิ่งตบวิ่งตบวิ่งตบ เขาเรียกว่าเป็นหน่วย melee เว้ยรู้ไหมรู้จักไหมหน่วย melee อะฮะ อ่ะตาย <laughs> จะตายแล้วกัน ปักแป๊บโอเค ตีตีตีขอคิวเองมาหนึ่ง โอ้ย โอ้ย อ๋อเกือบตาย ตีตี ตีเว้ย ตีตีโอ้ย เลือดเลือดเลือด <laughs> ต้องเติมเลือดตัวเองนิดนึงไม่งั้นผมจะตีต่อไปได้ระเบิด shock grenade โยนเหมือนโยนโดนหน้าตัวเองฮะมันคืออะไรวะ ตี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  <laughs> melee only melee only มาผมพร้อมแล้วเลือดผมเต็ม melee รัวๆขนาดนี้ไม่ต้องอะไรมาก เน้น melee เน้นตีมันนี่เลย เป็นหน่วย melee ฮะไม่มีอะไร อ๋อจุดเติมเลือดก็นี่แหละ beacon เรา
Orbital signal booster has been secured.
เพื่อนเก็บไป
Additional field supplies are now available.
ผมไม่เก็บเพราะผมจะ melee ฮะ โอเคต่อไป OSB ล่าง มีเหมือนมี OSB หลังด้วยเหรอ โอ้หลังนู่นเลย โอเค เลอคาโบมอนเต้คาสโตโอ้โห ชื่อคนนี้มาไกลจริง โอเคเตรียมพร้อมรับแรงกระแทกเพื่อน เพราะมุมนี้ไม่สวยแน่นอน มันนี่เลยตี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  เน้นตีอย่างเดียว มันนี่เลยตีตีตี ตี melee only อะรู้จักไหม melee only ฮะเอาไปเลย <laughs> กระบองอ้า บอง ไม่รู้จักกระบองซะแล้วนี่คือกระบองนะเฮ้ยกระบองเชียวนะ
Good capture, Brimstone 1. Next objective is now available.
มานี่ กระบอง
Rearm and move to the next objective location.
กระบอง
Fire out.
เน้นตีฮะวิ่งตีอย่างเดียว เป็น challenge เล็กๆน้อยๆของผม เป็น challenge ที่ดูน่าดีมาก
Vulture 1 is RTB. Payload is on the deck.
ไปพร้อม โอ เค ไป เราไม่ถ้าถึงผมกระสุนหมดผมก็มีปัญหาอยู่แล้วเพราะผมมีกระบอง <laughs> ผมมีกระบอง <laughs> คือตอนนี้คือผมเองแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วจริงช่วงนี้ คือผมเล่นรออัปเดตเดียวแล้วประเด็นคือตอนนี้คลิปของผมนี่คือลงแบบวันต่อวันก็เหนื่อย
Arachnid threat levels are on the rise. Stay frosty, troopers.
คือลงวันต่อวันของผมก็คือแบบมีคลิปเป็นไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรหรอกจริงๆในแต่ละอันอะ เป็นแค่ gameplay เล็กๆน้อยๆในซี ซั่นมาเรื่อยๆเท่านั้นเอง
Salvage these field power generators in this sector.
โอเคผมมีแค่ equipment ต้องใช้เกิดประโยชน์ฮะ ผมพยายามเอานิ้วแบบไม่เอานิ้วไปวางไว้บนนั้นฮะไม่เอานิ้วไปวางไว้บนตัวแป้นยิงไม่งั้นเดี๋ยวจะเผลอลั่นยิง มันนี่เลย มันนี่เลย ถ้ามีปักนี่ก่อนเลยหนึ่งที มันนี่เลยมาทำไมล่ะครับท่าน มานี่ มาทำไมให้อายบ้านมามีช้องมันนี่เลย โอเค โอเคช่วยซ้ำ มาเลยมันนี่เลยตีตี เล่น melee ฮะเดี๋ยว stun โอเคแล้วก็ melee ตี โอ้โหเยอะแยะไปหมดก็คือ มาทำไมมาทำไมไม่ไหวตาย <laughs> เน้น melee ก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวคุณท่านช่วยผมมาผมเองก็นี่ไม่ค่อยได้ มันนี่เลย ตี melee เป็นไงล่ะ melee <laughs> เน้น melee อย่างเดียว เป็นเหมือนชั้นเล็กๆน้อยๆผมเองห้ามยิงฮะห้ามยิงโอ้ ผมควรจะเปลี่ยนปุ่มนะไม่งั้นเดี๋ยวผมเผลอกดยิงแย่เอา
Generator power cycle complete. We can hang on to these.
มันนี่เลย มันนี่
Well done, troopers.
มันนี่ตี ตีตี แสดงเห็นว่า melee ก็ได้ผลเหมือนกัน melee ก็ได้ผลเหมือนกัน melee ก็ได้ผลเหมือนกัน เอาลีเลย
Hey, you hunter on the tower with the Chinese characters here, peculiar.
ฮะ ทำไมเสียงคุณมันจางจัง ขออภัย What the ครับ What ต้องการอะไรชีวิตผม ชิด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  hunter ล่วง hunter ล่วง โอเคเพื่อนช่วยได้โอเค โอเคผมพยายามจะไม่ กดยิงฮะ พยายามจะไม่กดโดน ผมควรจะเปลี่ยนปุ่มมากกว่าเนาะถ้าเปลี่ยนปุ่มมันน่าจะง่ายกว่าด้วย อะไรอะไรอะไรกับชีวิตกับซูอะไรกับชีวิตมานี่ มานี่ มันมองหน้าผมมองหน้าผมนี้ยังไง <laughs> ฟาดวิ่งฟาดเอา โอเค โอเค what โอ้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 เพื่อน เพื่อน
AO is secure. Keep the pace, Brimstone 1. Let's reload and push forward.
มานี่ เพื่อน
No letting up now.
แล้วผมก็เหลือน้อยเนี่ย ช็อกกันเน็ต
Ark is secure. Resources are available.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Move it, Brimstone 1.
ตาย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 
That base isn't going to build itself.
โอ้โห ลุกเพื่อนลุก โอ้ my goodness
Be advised, Arachnid threat levels have risen.
ตรงนั้นแกเนเดีย โอ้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  มันเลยฮะไม่มีอะไร efficiency มากกว่ากระบองของผมอยู่แล้วอืออือ อืออือ อืออือ <laughs> ตีตาย วิ่งตีฮะ ขอบคุณนะ สนุกสนุกครับสนุกชอบชอบชอบ
And so Yoshi.
ผมนั้น melee only ไงผมจะมาทำ challenge melee only อยู่คุณท่านไม่ได้หรอก แต่ไหนผมมาแล้วผมก็ต้องมาเต็มที่ฮะ
This is Pyre. Mobile HQ is transmitting, and we have a fix on your location. Ark is en route.
แต่ผมจะใช้ระเบิดอันนี้พยายามช่วยพวกคุณไว้แล้วกันเนาะ
This is Vulture 1. I have a lock on your base location. Inbound with the payload. Clear the drop zone.
Clear to drop zone โอเค เอาบังเกอร์อุดแล้วกันเนาะ
Payload is on the ground. Vulture 1 is returning to the Gurren.
โอเคแล้วก็อุดประตูใหญ่ เรียกก็ fence โอเค ตอนสร้างก็ต้องช่วยเขาสร้างให้เรียบร้อยฮะ โอเค ปั๊มปืน นี่สักอันหนึ่ง เพราะผมต้องการจะกันแนวนอกเอาไว้ เลยป้าปืนช่วยหน่อย งั้นผมจะแย่เอา ไม่มีนี่ละงั้นผมก็ต้องเน้นคุ้มกันด้วยมือไป อ่าฮะ โอเค หืม เพื่อนเขาทำลายอะไรเอ่ย โอเค ปิดเท่าที่ได้ฮะปิดให้เต็มที่ โอเค เรียบร้อย
Arc is going to activate in 30 seconds.
ยังไม่เรียบร้อยอันนี้อันนึง มาผมพร้อมแล้วฮะ มันมีเหตุผลว่าอะไรผมจะวางรถไฟฟ้าอย่างนี้ แป๊บนึง โดดออกไงวะ ผมจะไปโดดฟันอยู่ตรงหน้ารถไฟฟ้าเนี่ยแหละ
Arc Slam incoming in 10 seconds.
ไม่ได้จะโชว์นะแต่มันเป็น challenge เล็กๆของผมด้วย ไหนๆก็แล้วผมขอทำ challenge ด้วยตัวของผม
Sonar pulse looks good. Arc is green across the board.
แล้วจะว่าไปแล้ว
Expect a lot of bug resistance.
คุณท่าน วางกล่องกระสุนไว้ไหนกันหมดเนี่ย
Defend yourself. Be advised, Arachnid threat levels have risen.
อยู่แนวในหมดเลยเหรอ อ๋อก็กล่องกระสุนอยู่นี่โอเค ไม่ต้องกลัวฮะเดี๋ยวผมจะยื้อแนวให้ วู้ฮู้ วันนี้เลยกระโดดไปนอกฐานแม่งเลย วันนี้เลยมันนี่
Under attack in the northern
เมลีโอลี่ฮะ ผมก็วิ่งวนแนวรอบฐานนี่แหละ แล้วก็ตีศัตรู <laughs> วันนี้เลยไทเกอร์เหรอ No problem for all ฮะ โอเค โอเคมานี่ฮะ ไม่ไปโอ้ไม่มาฝั่งผมอีก มา นี่เลยมานี่ตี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 ประกวาด เดินวิ่งตีฮะเออเออ <laughs> ผมเป็นคนบ้าคนหนึ่งนั่นแหละบ้าพอที่จะขยันเอาอันนี้มาตีอย่างเดียว
Arc is at 25.
เออเออมาสิ มาตรงแนวผมดิมาตรงแนวผมดิ มาตีประมาณ3 ครั้งได้มั้ง วอลเลียจะตายตัวหนึ่ง ผมมีรั้วไฟฟ้าอยู่ด้านหลังอะไม่ต้องกลัวรั้วไฟฟ้ามันช่วยสตันให้วันนี้ให้ด้วย หลักการของผมคือเล่นตรงแนวรั้วไฟฟ้านี่แหละ กับ beacon หนึ่งอัน อ๋อฟันหนึ่ง restock เลือด ผมยืนเฝ้าเลย เดี๋ยวแนวในหลุดเหรอ What ชิดในหลุดในหลุด What the อ้อ โอเค มาทำไมล่ะถ้ามาทำไมล่ะครับท่านมาทำไมล่ะครับท่าน มานี่เลย
Brimstone 1, hang in there.
อ่ะ
Arc data collection is reading at 50%.
ไม่เป็นไรผมพยายามจะไม่ตายจะไม่เป็นภาระเพื่อนมากกว่านี้ อ้อ อ้อโอ้โหอ้อ ตอนนี้ถอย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  ครับมิ เดี๋ยวเดี๋ยว มาทำไมล่ะ มานี่เลยตี โอเค ปิดอุดก่อนอุดก่อนอุดอุดอุด โอเคอุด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  อุดรูก่อน แป๊บนึงขอไปเอา health beacon ก่อนเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บนึง ไปเอา health beacon แป๊บ โอเค โอเค พร้อมอะไปลุย
Arc is at 75%.
นี่เป็น challenge ของผมอะ
We're almost there, Brimstone 1.
โอเคซ่อมซ่อมซ่อม ซ่อมต่อไป โอเค นี่เลย มานี่เลยมานี่เลย โรงไฟฟ้าแหละตัวช่วยผมอ่ะตายไม่ไหว เอาไม่อยู่ แม่ ไม่เป็นไรฮะผมยอมตายอยู่แล้วผมไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องมาช่วย อ๋อ ผมอยากรู้ว่า melee อย่างเดียวมันจะได้สักเท่าไหร่สักกี่ตัว <laughs> น่าจะได้น้อยหลายจริงไม่ค่อยได้เยอะหรอก พอการเล่น melee อย่างเดียวมันเป็นเรื่องยากอะ โอ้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 หลุดมาถึงด้านในแล้ว ไม่ได้ฮะผมต้องโค้งการ melee ต่อไป
The Ark has completed its data gathering cycle.
ตี ตี ตี
All troopers on the ground prepare to extract.
ตีแต่วิ่งตีใกล้ๆรถไฟฟ้าแหละเรามีรถไฟฟ้าอยู่ ตี
This is Vulture 1, evac is on the way.
มันนี่เลยมันนี่เลย เรามีรถไฟฟ้าเหมือนกันรถไฟฟ้าช่วยเราอยู่ โอเคเคลียร์ โอ้เหนื่อย
It looks a little crowded down there.
วัด
Vulture 1 is inbound for extraction.
อ๋อข้างหน้าโอเคข้างหน้านี้เลย คุณไม่ต้องนี่แล้วคุณท่านมาอยู่ข้างหน้าแล้ว LC เพื่อน LC ข้างหน้าแล้วสตัน โอเคถอยก่อน ไปช่วยกับ sector นี้ก่อนเอาเดี๋ยว โอเค ช่วยช่วยช่วย ลุกขึ้นมา ผมไม่ใช่หมอ โอเค เพื่อนมาแล้วเพื่อน เพื่อนมาแล้วไม่มาผมวิ่งตี <laughs> วิ่งไล่ตีมันก่อน ผมกันมีลีอยู่แล้ว มาเร็ว <laughs> เป็นคนบ้าคนหนึ่งแม่งวิ่งไล่ตีไปทั่ว มาเลย <laughs> ผมวางของเรียบร้อยแล้วที่เหลือพวกคุณก็จะกัดกันเอง โอเคปัก โอเคเดี๋ยวพร้อม ระวังไป เพื่อนไปทำอะไรโอ้ระเบิดนิวเคลียร์ my god มานี่เลย เดี๋ยวเพื่อน น่าจะไปช่วยได้
Will be down.
โอเคช่วย เอ้ยเดี๋ยวอุ้ยเผลอยิงจะได้ปะโทษปืนลั่น ขออภัย ขออภัยฮะขออภัยเมื่อกี้ผมปืนลั่นไปหนึ่งทีสวยเลย พลาด มือผมเขาค้างที่เมาส์ไม่ได้เลย ขออภัยขออภัยโนพอเป็นดีที่ว่ายิงไม่โดนอะไรเมื่อกี้ มือดันลั่นผมต้องเปลี่ยนปุ่มและแย่จริงไม่งั้นมือผมขยันลั่นอยู่ได้ ก็รีบถอยกลับมา ครับมีฮะ มานี่ มานี่เลยมานี่เลย มาสิ ฟาดให้ ป่าวิ่งฟาดให้ ปักอันนี้หนึ่งที่ มานี่ ฟาด ฟาด กาวีเพื่อนเร็ว โอเคครบโอ้ ไม่น่าเลยฮะเมื่อกี้ผมเผลอปืนลั่นไปทีนึง ขออภัยฮะไม่เป็นไรถือว่าก็โอเคแหละถือว่าผ่าน
Picture.
ข้าพเจ้าเน้นตีกระบองอย่างเดียว ไม่เป็นไรฮะถือว่าได้กี่ตัวดูสิ โอ้ได้เยอะอยู่ <laughs> เกนาเดียคิว1เป็นหมอด้วย revive 2คนดีฮะ โอเคครับผมเอาไปเจอกัน part หน้าผมสวัสดีผมขอตัวลาไปก่อนนะผมไม่เป็นไรถือว่าสำเร็จดีครับผม เจอกัน part หน้าครับบ๊ายบาย